อืม พุ่นน่ะ ลิ้นยาวเนาะเจ้า ลูกข่อยอะ มักหลาย อืม ธรรมชาติเหลือหลาย ธรรมชาติของแท้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ บินกันไปบินกันมาเลยค่ะ
Ah. I did it.
And put K. You put ten already, lovely?
Yeah.
Okay, good. Thank you, sweetheart. Thank you so much. Thank you, my love. Aww. She just a sweet girl.
I gotta sit here.
Yeah, go ahead. What kind of flower is that?
Don't know.
Is it a hydrangea?
Different kind, same group and different little bit. Ooh, I picked that one. You pick that one. <laughs> Pick that one.
Eat.
Look at that hot chili pepper.
I literally licked these.
How did it taste?
Bad.
Mm-hmm. Because it's not food.
So beautiful, Daddy. ได้มะละกอลูกงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะตำค่ะ ตำแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ยสวยเลย ถึงสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สองแม่ลูกคิดฮอด คิดถึงมะละกอมากเลยเลยดิ ได้ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปตำกัน เรียบร้อยค่ะ อาหารโปรด จานโปรด ง่ายๆ มาแล้ว มาแล้ว ขอตัวนั่งกินแป๊บเนาะค่ะเนาะเนี่ย ของแซ่บไรนะลิ ยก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  อากาศสนามหญ้าจนเป็นสีน้ำตาลหมดค่ะ ลมว่อยๆ บรรยากาศดีดีช่วงเย็นเย็น แต่ว่าตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลยทีเดียวนะคะ ท้องฟ้าบรรยากาศแจ่มใส ย่างสเต็กอาหารเย็นค่ะ วันนี้อาหารโปรดของบ้านนี่ค่ะ หน้าซัมเมอร์หน้าร้อนก็จะนี่ค่ะ เนื้อสเต็กนี่แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เห็นไหม น่าทานเลยทีเดียว เสิร์ฟได้ค่ะ
You're ridiculous.
Stop me from laughing. <laughs> Oh, I was.
Careful.
<laughs> Not.
Really?
Stop me from laughing. That makes me laugh.
เห็นไหม Daddy laughing. ป๊าดบรรยากาศท้องฟ้า เวลาประมาณสองทุ่มสิบสองนาทีค่ะ เห็นไหมสองทุ่มสิบสองนาทีนะคะ วิวบรรยากาศ ตะวันตกดิน จะตกดินค่ะ ยังทันได้ตกดินดีนะคะนะคะ สวยงามเลยทีเดียว เงียบสงบ สองทุ่มยี่สิบแล้วค่ะ โอ้ย งามหลาย